ฮัลโหลท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ มีใครสนใจรหัส Blox Fruits บ้างไหมครับ ถ้าเกิดอยากได้เดี๋ยวผมจะแจกนะ ผมจะแจกตอนสักประมาณหนึ่งร้อยไลค์ รหัสนี้ก็เวลตันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูของในกล่องว่ามีอะไรบ้าง ก็มีประมาณนี้นะครับ รหัสนี้ เดี๋ยวนะครับ จะทำอะไร ผมมีบิเซนโต วี สอง ด้วยสำหรับใครที่อยาก อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ไปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ
เออพี่เฟิร์ส
สั้นจัดเลย
อืมจะเอาคลิปยาวอีกไหมอ่ะ
ไม่ฮะ เนี่ยแล้ว ถ้าเกิดใครอยากได้จริงๆก็บอกมาได้นะกันนะครับ
สั้นเกินไปหรือเปล่า
แล้วก็คอมเมนต์เหตุผลมาด้วยนะทำไมถึงอยากได้
ใครถูกใจเดี๋ยวพี่เฟิร์สจะให้ใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ให้นะจ๊ะ <laughs> จะสุ่มให้นั่นแหละ เอาง่ายๆ งั้นคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ แต่ผมบอกก่อนเลยนะ รหัสนี้ไม่เดสสเต็ปนะ
เออพี่เฟิร์สเฟิร์สแล้วตอนนี้พี่เฟิร์สอยู่เกาะกลางไปทำอะไรตรงนั้นอะ
ก็พี่อยู่โลกเก่า อันนี้น้องผมเองนะ ไม่เป็นไร
เสียงเข้ากล้องนิดนึง
หากคิดสังเกตยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม เดี๋ยวผมจะไปจะไปเช็คหาคิดสังเกตให้ดูว่าเท่าไหร่ตอนนี้
คือพี่
ซึ่งในตอนนี้ก็มีใครพิมพ์อะไรกันก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนาน คงไม่มีใครติดตามแล้วแหละเนาะ เพราะว่าหายไปนานเกิน นานเกินจนจัดแล้วแหละ
ให้หนูเข้า
หาไม่ได้หายมาเกือบเป็นปีแล้วเนี่ย
เข้าไปด้วยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นปีแล้ว
ปีสองปีแล้วแหละพี่เฟิร์ส
ยังไม่ถึงปีหรอก แต่ว่ามันก็เยอะแล้วนะ
ใกล้ปีแล้วใกล้ปีแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปเช็คหาคิดสังเกตให้นะว่าเท่าไหร่ สำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
จะแจกให้ตอนไหน
แล้วก็ต้องหนึ่งร้อยซับด้วย เดี๋ยวผมจะสุ่มแจก ตอนนี้ status มีอยู่สองพันเก้าสิบเก้านะครับ ผมผมอะไฮสเกตเนี่ย
บอกราคาไว้ด้วยดิขายเท่าไหร่
ราคาเจ็ดแสนนะครับ ใครที่อยากได้ก็นั่นแหละ ใครอยากได้รหัสนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่วนวันนี้ก็คลิปก็สั้นแค่นี้แหละ